เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast สวัสดีครับ ผมตีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Nerd Learner Podcast
สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ อี พี สองสามเจ็ด ต่อจากสงกรานต์เลยแล้วกัน ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งที่อยากจะแอบ mini reflection เกี่ยวกับประสบการณ์ของตัวเองแล้วกันนะครับ ต่อจาก อี พี ที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ อี พี นี้มาภายใต้ธีมที่เรียกว่า Fear of Falling and Failing ก็คือความกลัวที่จะล้มและที่จะ fail หรือล้มเหลวก็นั่นเองนะครับผมก็ตรงตัวแหละสิ่งที่ติคิดว่าพบเจอคือว่า พอเรายิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ย เออมันมีความกังวลมากขึ้นและมันมีความเป็นไปได้สูงมากๆที่เราจะเริ่มกลัวอะไรหลายๆอย่างมากยิ่งขึ้นคือติเริ่มสังเกตหลายๆแบบบางทีมันไม่ใช่แค่สิ่งที่เรารู้ตัวนะ แต่มันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ตัวเพราะว่าเราจินตนาการถูกไหมร่างกายเราอ่ะตัว physical body ของเราผ่านประสบการณ์มามากมายก็เริ่มจะเริ่ม adapt เราก็เริ่มระมัดระวังโดยที่เราไม่ไม่รู้ตัวก็ได้เพื่อป้องกันเราจากนานาประการจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเพราะว่าถ้าเรา ใช้ชีวิตได้มาถึงอายุณตอนนี้เนี่ยนั่นแสดงว่าคือเราผ่านปัญหาผ่านการล้มเหลวผ่านการล้มแล้วล้มอีกหลายๆครั้งเพราะนั้นร่างกายก็จะเริ่มสะสมแต่แบบอ่ะสิ่งเหล่านี้เพื่อทำการป้องกันตัวเองถูกไหมครับเพราะเพราะอะไรเพราะว่าแบบเออติก็เริ่มสังเกตนะสังเกตมาสักพักแล้วตั้งแต่แบบต้นปีไปเล่นสกีมาก็เริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มตั้งเป้าอะไรผิดๆอ่ะแล้วแบบเฮ้ยเราจะมาเล่นสกีแล้วเราตั้งเป้าเฮ้ยเราไม่อยากล้มคำถามมันก็ว่าเออมันก็ต้องล้มบ้างเลยอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราล้มเยอะมากทำไมวันนี้เราแบบอยากไม่ล้มวะ หรือล่าสุดอย่างเงี้ยไปเล่นไอซ์สเกตมาก็แบบเฮ้ยต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เล่นสปอร์ตใหม่ๆอะไรใช่ไหมก็บอกว่าคือเราอยู่ในสนามนั้นนะเราก็เห็นคนก็ล้มกันไปเรื่อยๆนะเราก็ยังแบบเออไม่ได้อยากจะล้มกับเขาคือโอเคไม่อยากจะเจ็บกลัวแบบรักษานานกลัวว่าก่อนมันจะหายร่างกายอาจจะบอกตัวเองว่าเออก็เรามีอยู่ร่างกายเดียวอะไรมีอยู่ชิ้นเดียวอะไรแบบเนี้ยแต่พอคนมาพูดกับเราแบบนี้อยู่เรื่อยๆใช่ไหมมันก็ทำให้เราแบบเออเราเริ่มระมัดระวังจนเราแบบอาจจะหมดสนุกหรือสนุกน้อยลงหรือว่าเรากลายเป็นว่าเรากังวลมากเกินไปสิ่งที่ตีเริ่มสังเกตตัวเองคือว่าเออว่ะแม่งเราเต็มไปด้วยแบบความกังวลแล้วมันมาจากไหนวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วสิ่งที่เราพบมันอาจจะเป็นเป็นไปได้เหมือนกันนะครับอาจจะด้วยนานาประการเนาะแต่อีก factor นึงก็คือมันอาจจะมีแต่คนรอบข้างเราเขาเป็นห่วงเราเดี๋ยวเขากลัวเราเป็นนู่นอันนี้อันนั้นคือจริงๆแล้วอ่ะทุกเรื่องอ่ะมันมีความน่าเป็นห่วงหมด บางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่แม่เราจะมาบอกเออระวังมันเดี๋ยวรถของเราเป็นแบบนี้เดี๋ยวมันจะโดนขโมยได้นะเราต้องระวังกระเป๋าของเราอยู่ตรงนี้คือแบบว่าเหมือนออกจากบ้านตั้งแต่ก้าวแรกก็แบบเต็มไปด้วยสิ่งที่เราต้องระวังมากมายอะไรแบบนี้เพราะนั้นแบบว่าการที่เราใช้ชีวิตเนี่ยบางทีเราไม่รู้ตัวเป็นไปได้ที่เราค่อยๆซึมซับว่าเราแบบอยู่ในความระมัดระวังระแวงหรือกังวลหรือกลัวที่จะล้มเหลวหรือเปล่าเพราะนั้นแบบด้วยความหวังดีของคนรอบข้างเราเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบให้เราแบบเออกลายเป็นคนที่แบบกลัวเกินกว่าเหตุก็เป็นไปได้จนเราไม่กล้าทำอะไรหรือ take action อะไรหรือแทนที่แบบเฮ้ยจะทำยังไงที่เราแบบจนเราไม่รู้เราจะหลุดออกมาจากแบบเออ environment นี้ยังไงมันก็เป็นไปได้เป็นสิ่งที่ยากแล้วแบบล่าสุดไปเล่นเกมมาบอร์ดเกมบอร์ดเกมหนึ่งกับทีมอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเกมที่ง่ายมากเล่นกันสี่คนอะแล้วเป็นเกมที่เร็วมากคือว่ามันเป็นเกมที่มันเปิดไพ่มาแล้วมันก็จะมีแบบเหมือนเฟอร์นิเจอร์แล้วกันแล้วมันจะมีแบบชิ้นให้เราหยิบประมาณ สี่ห้า ชิ้นอะเป้าหมายคือว่าเราต้องหาชิ้นคือมันจะมีเงื่อนไขละแต่มันจะมีแค่ชิ้นเดียวที่ถูกหนึ่งในสี่ชิ้นที่จะต้องหยิบแล้วใครหยิบก่อนเนี่ย ก็คือเหมือนจะแบบว่าได้แต้ม แต่ถ้าหยิบผิดเนี่ยจะโดนหักแต้มเราเล่นกันทั้งหมดสี่คนน่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนที่แบบเจนแบบเพิ่งเข้ามาทำงานไม่นานอาจจะอายุประมาณยี่สิบต้นๆอะไรประมาณนี้ถึงยี่สิบกลางๆไหวพริบเร็วมากแล้วก็หยิบเร็วมากแต่ตีเองเนี่ยคือแบบคิดแล้วคิดอีกอ่ะเขาหยิบกันแล้วเขาหยิบไปแล้วแล้วบางทีมันเป็นอย่างเงี้ยเราไม่กล้าหยิบเดี๋ยวหยิบแล้วเดี๋ยวมันหยิบผิดขึ้นมาคะแนนเราจะติดลบหรือไอ้สิ่งที่เราหยิบมาแล้วมันจะหายไปทั้งคิดนานมากแล้วก็ไม่ยอมหยิบอันเนี้ยเป็นเกมที่เออได้กลับมาทบทวนตัวเองอยู่สามเรื่องด้วยกันคือโอเคต้องยอมรับว่าคนรุ่นใหม่วันนี้เขาคิดได้เร็วกว่าเราไหวพริบเร็วกว่าเราสองผู้ใหญ่เนี่ยจะเริ่มมีความ risk averse คือมีแต่เรื่องราวที่ต้องกังวลและเป็นห่วงจนแบบเราจะบางทีมองไม่เห็นว่าจริงๆแล้วว่ามันเป็นเรื่องปกติสิ่งที่เราเกิดขึ้นคือว่าบางทีเราจะไป advice แล้วเราก็จะกังวลเออเราเคยทำมาแล้วทำมาแล้วไม่วันไม่ work อย่าไปทำนะลองมาหมดแล้วมันไม่ work อย่าไปทำนะอาจจะแบบยกตัวอย่างเออเราเคยลงทุนทุกรูปแบบมาหมดแล้วมันไม่ work อย่าไปทำนะแต่ว่ามันมีหลาย context มากเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะประสบการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันความถนัดแต่ละคนไม่เหมือนไม่เหมือนกันวันนี้ถ้าเราถามผู้ใหญ่อย่างเงี้ยหลายหลายคนคงไม่ได้ถนัด digital assets ในการลงทุนแบบนี้แต่วันนี้ถ้าถาม gen ใหม่การลงทุนกับคริปโตหลายหลายคนเออมันอาจจะเป็นเรื่องที่เขาถนัดและเป็นเรื่องปกติในขณะเดียวกันคนรุ่นเก่าอาจจะถนัดกับทองคำหุ้นหรือว่าตราแบบไม่รู้บอนด์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้แบบคนรุ่นใหม่เขาอาจจะแบบเออถนัด global market ดูหุ้นที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยด้วยข่าวสารด้วยภาษาอังกฤษที่เขาอาจจะเข้าใจเพราะนั้นมุมมองโลกมันต่างกันเพราะว่าความถนัดและ expertise ไม่เหมือนกัน เรามีประสบการณ์ก็จริงในใน landscape นี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราแบบเชี่ยวชาญในทุกแขนงและใน vertical และใน landscape ที่มันแบบเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากมันเหมือน marketing ก็เหมือนกันเฮ้ยวันนี้แบบยุคเก่าจะไม่ถนัดความความเข้าใจ digital marketing งงอาจจะถนัดกับการเปิดตัวแบบอีเวนต์อลังการนู่นนี่นั่นโน่นเออแต่ว่ายุคใหม่วันนี้อาจจะแบบเฮ้ยเข้าใจเรื่องของการใช้ influencer micro influencer affiliate marketing อะไรแบบนั้นเพราะนั้นมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งแหละที่มันแบบเออมันมันเป็นไปได้ทีนี้มันก็เลยยิ่งสำคัญมากที่เราต้อง remind ไม่งั้นเราอาจจะแบบ ยึดติดกับประสบการณ์ของเรา ความล้มเหลวของเรา แล้วมันอาจจะไม่ได้สามารถมาใช้ได้แล้ว execution ก็สำคัญ เพราะคนแต่ละคนเนี่ยมันมี expertise กันคนละด้าน มันเหมือนกับว่าโอเค เราต้องเข้าใจก่อน ถ้าเราสังเกตนะที่เริ่มสังเกตเจ้าของธุรกิจหรือดูคนที่ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยมันจะมีมุมมองแตกต่างกัน ถ้าแบบบางคนมา type engineering เอออันนี้เป็นสิ่งที่เขาถนัดมันเขาจะแบบถนัดทำอะไรบางอย่าง บางคนมาสาย finance จะสังเกตเลยว่าเขาจะอิงแต่เรื่องของตัวเลข ถ้าบางคนมาสาย sales marketing เนี่ยเขาจะเน้นแต่แบบด้านขายเพราะนั้นเรื่อง front เขาจะเก่งมาก เพราะนั้นแต่ละธุรกิจ founder ที่ไม่เหมือนกันเนี่ยความถนัดก็จะหลากหลายกัน เพราะนั้นเราก็ต้องเริ่มรู้ด้วยว่าจริงๆแล้ว strength ของเราอยู่ตรงไหน แล้วเราจะใช้ที่ถูกจุด เพราะถ้าเราไปทำพยายามทำเหมือนเขา มันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จก็ได้ เพราะมันเรากำลังทำในสิ่งที่เราไม่ถนัด แต่ถ้าเรามีประสบการณ์ที่แบบเออเราถนัดด้าน sales marketing แต่อยู่ดีเราไป advice เฮ้ยอย่าไปทำเลยด้านนี้ไม่ถนัดเฮ้ยทำออกมาแบบลองแล้วมันมันไม่ดีหรอกเราเราไม่ได้มีประสบการณ์ในเราไม่ได้มาสายนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นแน่นอนเราก็ทำได้ไม่ดีแล้วเราไม่ถนัดแล้วเราก็ fail แต่ถ้าในมิติที่อีกคนหนึ่งที่เขาไปทำเขาอาจจะแบบทำได้เหมือนกันเพราะเขาถนัดในด้านมิตินี้แต่คิดว่ามันมีอะไรแบบเนี้ยที่แบบมันเลยสำคัญมากๆที่มันต้อง keep open minded และช่วงเวลาก็มีผล แล้วบางครั้งเนี่ยบางทีมันอยู่ที่โชคด้วยที่ไปฟังมาเรื่อง investment ก็อยากจะ recap ว่าเฮ้ยเขาบอก investment อย่าไปคิดว่าเฮ้ย investment เราได้อะบางทีมันอาจจะเป็น luck ส่วนหนึ่งก็ได้ แต่มันอยู่ที่ system process และวิธีการคิดอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน อย่าอย่าไปคิดว่าให้ผลลัพธ์ทุกๆอย่างมันอยู่ที่ luck การทำธุรกิจอย่างเงี้ยบางทีส่วนหนึ่งมันก็อยู่ที่ luck อยู่ที่ timing บางครั้งมันก็โชคดีด้วยนานาประการเหมือนกัน มันไม่ใช่แบบอยู่ที่ skill หรืออยู่ที่ทักษะอย่างเดียวนะครับมันอยู่ที่นานาประการ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรติรู้สึกว่าเออเราต้องกลับมาดูตัวเองว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนนะครับแล้วสิ่งที่ติน่าเป็นห่วงคือว่าตอนนี้รู้สึกดูกังวลกับการ fall แล้วก็ failing อีกส่วนหนึ่งที่มีผลมากๆเลยคือว่าเมื่อเราเริ่มประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเราเริ่มจะมีความกังวลแม้ว่าเราจะทำงานอยู่ corporate หรืออะไรก็แล้วแต่ตอนที่เราเข้ามาทำงานปีแรกตอนที่เราแบบเด็กจบใหม่เงี้ยมันไม่เป็นไรนี่เออเราก็จบใหม่อะเราก็ไม่รู้เรื่องเราก็อะไร แต่ถ้าเกิดเราทำงานไปสักพักหนึ่งห้าปี เราถูกโปรโมทขึ้นมาเราอยู่ในระดับ manager อย่างเงี้ยเราจะเริ่มกังวลเฮ้ยเดี๋ยวแม่งผิดแล้วเดี๋ยวจะอายหน้าเดี๋ยวจะอายลูกน้องเดี๋ยวจะอายคนนั้นคนนี้เราก็จะเต็มไปด้วย fear of falling and failing มันถึงสำคัญมากมีคนพูดเอ้ยปล่อยให้แบบมันได้ fail บ้างอ่ะมันได้ล้มเหลวบ้างมันได้แบบมันได้ลองบ้างก็ไม่เป็นไร ถ้ามีอะไรวันนี้ติพยายาม remind ตัวเองเออนั่นน่ะก็ลองดูดิมีอะไรที่เรา experiment ตัวตัวเองอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยดีมากอย่างเงี้ยไปไปลอง ice skate ดูสักรอบนึงไปลองทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำแล้วก็Duolingo เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่แบบเออได้ได้ใช้ศาสตร์ของภาษาอีกทีหนึ่งหรือพาตัวเองไปอบรมในศาสตร์ของแบบลงคลาสด้าน marketing อย่างเงี้ยเออหาความรู้ใหม่ๆที่แบบเออเราไม่ได้ถนัดอะไปล้มเหลวแล้วปล่อยให้ตัวเองมัน fail บ้างก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นหลายๆคนเวลามาคุยกับตีบางทีแบบด้วยความเป็นห่วงเฮ้ยเดี๋ยวแบบกลัวมันจะนู่นนี่เฮ้ยตีบอกว่าบางทีตีอยากจะบอกว่าเออไม่เป็นไรให้ให้ตีได้ลองทำให้ตีได้ fail บ้าง ไม่ต้องแบบกังวลอะไรขนาดนั้น fail บ้างก็ดีล้มเหลวบ้างก็ได้ ผิดพลาดบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอะไรแบบนั้น เพราะนั้นหลาย ๆ ครั้งอ่ะบางทีแล้วการที่เราแบบเออได้ลองอะไรใหม่ ๆ ได้ปล่อยให้มันล้มเหลวบ้างได้ได้ทำอะไรที่เราอยากจะลองทำบ้างเออก็ไม่เป็นไร ถ้าเราเข้าใจว่าความเสี่ยงของมันมันมีอะไรบ้างแล้วเรารับได้กับ scenario หรือ worst case scenario ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับเพื่อที่เราเอ้ยเผื่อมันค่อยๆแบบปลดปมตรงนี้ลงไปเพราะติเชื่อเลยว่าหลายๆคนแบบสังคมคนไทยอ่ะมันจะมีความกลัวตรงนี้บ้าง กลัวจนไม่กล้าที่แบบเฮ้ยจะพูดขึ้นมาหรือว่าแสดงแบบความคิดเห็นของเราอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผมเพราะนั้นถ้ามีอะไรก็รู้สึกว่าตัวเองก็ยังแบบห่างไกลจากการทำได้ดีนะอันนี้มันเหมือน reflection ว่าเออเราอยู่ในโซนที่มันแบบมัน fear มากอะไรไปแล้วอะไรเนี้ยทำยังไงที่เราแบบเออจะปล่อยฟรีมากกว่านั้นนะครับก็ถ้าใครมีไอเดียอะไรเพิ่มเติมก็เสนอแนะกันได้แต่ถ้ามีอะไรคิดว่าถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเราอยากจะขยับอยู่ตรงด้านนั้นในขณะที่เราแบบเฮ้ยเป็นคนที่แบบโหกล้าเสี่ยงกล้าลองอะไรคิดเร็วทำเร็วปุ๊บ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 เราอาจจะต้องแบบขยับตัวเองให้มีความกลัวบ้างอะไรเงี้ยกลัวที่จะเฟลบ้างนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องดูแหละว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วเราควรจะขยับไปตรงไหนเพื่อที่จะได้ balance นะครับผม อี พี นี้เร็วๆประมาณนี้ quick reflection นะครับแล้ว fear of falling and failing ของคุณเป็นอย่างไรก็มาแชร์กันได้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast.